ห้าแสนวิวนะ ผมจะแจกผงตัวนี้นะอ่า สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมาผม โอ้โห ช่างเงียบกริบครับวันนี้วันอังคารนะครับ ปิดร้านนะเพราะมาถ่ายคลิปเฉยๆนะ วันนี้ทำเมนูครับ กุ้งคั่วพริกเกลือ บอกเลยว่าเมนูนี้นี่ตัดเซียนเหมือนกันนะครับ คั่วพริกเกลือเนี่ยนะ บางทีเนี่ยไอ้ที่ผมทำไปไอ้พวกหมูกงหมูกรอบนะมันก็ปรุงอีกแบบนะถ้าเกิดเป็นแบบสายจีนจ๋าๆเลยเนี่ยเขาจะมีผงพริกเกลือนะเขาจะพวกเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยไปปั่นรวมกันเพื่อได้ผงนี้ขึ้นมานะ ซึ่ง อาจารย์ผมเนี่ยที่สอนมาเนี่ย เขาว่า สูตรนี้นี่มันนะ ไม่ทำง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคลิปนี้ออกไปเอาสักห้าแสนวิวนะผมจะแจกผงตัวนี้นะ แต่ถ้าไม่ถึงนะผมขออนุญาตยังไม่แจกดีกว่าผงคั่วพริกเกลือนี่สุดยอดโรยของทอดได้ทุกอย่างนะ วันนี้ก็จะปรุงสดๆให้ดูแต่เอาจริงนะปรุงสดกับผงนี่ก็ไม่ต่างกันมากหรอกปรุงสดก็อร่อยได้วันนี้ปรุงสดให้ดูก่อนส่วนใครอยากได้ผงนะแชร์ไปแชร์ไปครบห้าแสนวิวผมแจกเลยผงคั่วพริกเกลือเดี๋ยวต้องไปขออาจารย์ด้วยนะว่าอาจารย์ให้แจกวะนะอ่ะโอเคมามาดูแบบมาดูแบบบ้านๆก่อนทำไงกุ้งนี่นะครับ นะผ่าหลังพอเอาเส้นดำออกนะเอาเปลือกไว้นะ มาทอดเลยผมโรยแป้งนิดนึงนะครับ มาครับ แบบวิธีบ้านๆก็อร่อยเหมือนกันผมบอกเลยสูตรนี้ก็ไม่ธรรมดานะมา เดี๋ยวเราก็จะโรยตรงนี้หน่อยนะครับ โรยโรยเขาเรียกแป้งทอดกรอบนิดนึงนะครับผมตรงนี้ อ่าโรยไปทั่วๆหน่อย ไปครับลงเลย ไป อ่า ไปยังแรงลงไปเลยอู้ นิดหน่อยอย่าไปกลัวมันครับน้ำมันนี่อย่าไปกลัวนะ นักรบต้องมีบาดแผลคุกต้องมีต้องมี <laughs> ต้องมีรอยน้ำมันนะครับ <laughs> เอาไปเถอะเดี๋ยวคุณก็ชิน มีบ้างนะของมันจะอร่อยนะ โอเค ดูไปก่อนล้างมือแป๊บนึง บางสูตรก็ไม่คลุกแป้งนะแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมชอบแบบกรุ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 บหน่อยคลุกแป้งนิดหน่อย มาครับกุ้งนี้ทอดแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเนื้อไม่เหลือนะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็ขึ้นได้เลย อ่าแค่นี้เอง พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มาเราเราระหว่างรอกุ้งนะมาดูตัวนี้กระเทียมเจียวเนี่ยผมเจียวไว้แล้วนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นพริกเกลือของจีนเลยเนี่ยนะ คือมันจะใช้กระเทียมจีนนะเนี่ยเด็จะไม่มีเปลือกเลยนะทอดให้กรอบเหลืองนะแล้วก็โรยเกลือน้ำตาลนิดนึงนะครับส่วนตัวที่เป็นเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวของรากผักชีนะ หอมแดงนิดหน่อยนะครับแล้วก็พริกสองอย่างนะมา ลุยเลย มาครับ กุ้งคั่วพริกเกลือนะเราก็ ต้องผัดส่วนผสมให้ให้มันหอมก่อนนะครับตัวที่เราบอกไปนะมา ตัวนี้ต้องหอมเลยนะ หอมมากตอนนี้ พอหอมได้ที่ก็ ปรุงลงเลย อ่า แล้วทำไงต่อ <coughs> มาครับทำไงต่อเราก็ปรุงรสกันนะ เราก็สบายๆนะครับใส่เกลือนิดนึง นะน้ำตาลนิดหน่อย ชูรสขาดไม่ได้ <laughs> อ่าใส่ให้มันไปพริกไทยนิดนึง นะรสชาติตัวนี้นะ ถ้าเกิดคุณมีผงปรุงรสก็ใส่นิดนึงนะครับผมมา แล้วก็คั่วเลย ผมจะใส่เหล้าจีนนิดนึงนะครับ ตอนนี้หอมมาก โอเคเสิร์ฟได้เลยนะครับ กุ้งคั่วพริกเกลือก่อนเสิร์ฟเราก็ กระเทียมเจียว <coughs> ก่อนเสิร์ฟแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับไปครับ อ่าเพิ่มอีกนิดนึง เรียบร้อยครับผม กุ้งคั่วพริกเกลือน่ากินมากไปครับจัดจานกัน มาครับเป็นไง เมนูนี้เป็นไงรวดเร็วไหมน่ากินไหมโอ้โหนี่นะ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดยิ่งใช้กุ้งตัวใหญ่ยิ่งเด็ดนะมาดู โอ้โหดิดูพริกเกลือดิ ชิมพริกเกลือก็อร่อยแล้วผมบอกให้เนี่ยตัวเนี้ยสุดยอด ชิมหน่อยชิมหน่อย เป๊ะ มาชิมดูกุ้งกัน กุ้งดีกินได้ทั้งเปลือกเลยนะ ไปครับ รสชาตินี่นะ เปลือกกรอบๆหน่อย เค็มๆหวานหวานหวานน้อยเค็มๆแบมแบมหอมเหล้าจีน หอมพริกกระเทียมมาก แทบไม่ต้องจิ้มเลยอะแต่ถ้าเกิดจะทอดมันจากจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง ลองทำดู สูตรนี้ง่ายๆบ้านๆ แต่ถ้าอยากได้สูตรแบบฮ่องกง ผมคุณต้องไปซื้อเครื่องปรุงฮ่องกงมานิดหน่อยสองสามตัว อยากได้ใช่ไหม ห้าแสนวิวให้เลย <laughs> ไอ้นี้บอกนี่ไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ครบห้าแสนวิวหรอก <laughs> แต่ก็ทันเรื่องครบจะไปขออาจารย์ให้สูตรนั้นอร่อยมากผมบอกเลยกินดูอีกตัวหนึ่ง จริงๆกุ้งพวกนี้มันกินได้ทั้งตัวนะเพราะฉะนั้นกินให้กินให้ดูทั้งตัวเลยได้ เนี่ย พริกกระเทียมเยอะหน่อย พริกกระเทียมเยอะหน่อยอ่า ทอดกรอบๆนะกินกับพริกกระเทียมกับแกล้มก็ดีกับข้าวก็ได้ไปครับ อร่อยมาก เออมองให้สูตรนี้ก็โอเคแล้ว กินกินบ้านๆนะแบบนี้ก็เหมือนร้านอาหารแล้ว อร่อยแล้ว แต่ก็ไต่ฮ่องกงอีกแบบหนึ่งมันจะแบบนัวกว่านี้เยอะเลยชูรสมันเยอะกว่านี้ <laughs> วันนี้มาเร็วไปเร็วนะแบบอยากให้คลิปมันกระชับกระชับหน่อยนะ มันนี้รสกับแก้มอย่างดีนะคนขอมาเยอะก็เลยจัดให้หน่อยไปครับ พี่หนูเริ่มทำงานแล้วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆก็ลองมาทำดูนะครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับเจอกันคลิปหน้าครับ